บ่แม่นเงินมันโดยของเงินแม่มัน สปอร์ตครับเลย อ่ะเรามาดูคู่นี้ครับแดงนี่ก็ชาตินักรบ ว.วัฒนะนะ ชาตินักรบนี่ก็ ชาตินักรบนี่ก็นู่นครับพื้นเพก็จากนะครับฝั่งสักแก้วระหันทรายฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวนี้ก็มาชุดกับฟิตซ้อมอย่างกับทีมงานของว.วัฒนะก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่ใหม่นะ เป็นชาตินักรบ ว.วัฒนะนะ ช่วงหลังก็ดีวันดีคืนนะ ครับส่วนนักชกฝ่ายน้ำเงินครับสตังค์ ศิษย์หลวงพี่น้ำฝน นี่ก็สุดยอดรุ่นเล็กจากฝั่งอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะฮะ พูดถึงสตังค์นี่ก็ แฟนๆบางท่านก็อาจจะไม่รู้ถ้าบอกว่าแดนสยามสิทธิ์ฟ้าสีทองเดิมก็ เขานี่แหละรายนี้นะฮะ ครับจากฝั่งลำทะเมนชัยนะฮะ คู่นี้ ถูกคู่ครับท่านผู้ชมนะฮะ ครับเราเด้อแม่ข้าวนะ กลับมาชมยกที่หนึ่งครับ ลุยเลยครับป๋าหนวดนะครับยกหนึ่งแดงนี่ก็ชาตินักรบน้ำเงินก็ เป็นทางด้านของสตังค์นะ10,000มาได้แป๊บหนึ่ง10,000
ชาตินักรบฝ่ายแดงครับชาตินักรบ ว.วัฒนะนะครับ สตางค์ศิษย์หลวง พี่น้ำฝนนะครับ เป็นทางฝ่ายน้ำเงินครับ หาแล้วเดินเข้าหาละ ชาตินักรบฝ่ายแดงครับเดินเข้าหา แลกแข่งกันคนละที ยกแรกแหกหมานครับ เดี๋ยวต้องมาเช็คกันเอา ออกซ้ายทีขวาทีครับคนละดอก เดี๋ยวสกัดเอาไว้ครับสตัง เดี๋ยวเข้าหาครับ ชาตินักรบเอาสตัง แลกแข่งคนละทีสาดกันคนละที ตังเตะขวา ชาตินักรบเดินเข้าหา ออกแข้งซ้ายทีขวาทีสตังออกเอา ถีบเข้าหา ชาตินักรบ สตังก็ปักหลักสู้กลางเวที หมดยกที่หนึ่ง นะครับ ปีหน้าเราก็จะจัดนะครับให้มันเช่นนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับโปรโมเตอร์คุณแม่มะลินะครับที่ได้โปรโมทรายการในวันนี้ นะครับขอบคุณท่านผอ.ปัญญาวีเวหานะครับ หรือว่าผอ.กึ่งของพวกเราที่ได้นำพาพี่น้อง นะครับจัดมวยได้ชมกัน นะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยแล้วก็สอบต.ตลอดทั้งพี่น้องชาวบ้านไหโศกหนองจิก นะครับทั้งสองหมู่นะครับ ที่ได้จัดมวยให้พี่น้องได้ชมกันครับมวยมันครับ ไปเลี้ยงลงครับต่อไปเป็นยกที่สอง ลงครับพี่เลี้ยง ชาตินักรบ ทางฝ่ายแดงครับ เอายกที่สองนะครับตอนนี้ เอาแข้งเอาขวาสูงมา แต่นั้นฟัดเหวี่ยงกันแล้วตอนนี้เอามาดู วงในกันบ้าง ชาตินักรบสืบเท้าเข้าหา ตังก็ปักหลัก เอาเตะขวาที่หนึ่งสตางค์ ซ้ายที ยังไม่โดนครับยังห่างอยู่ ถีบสกัด ต่อยไว้อ้าวออกแข้งขวา เอาซ้ายที ปิดมุมครับพี่เลี้ยง กรรมการแยกออกมา ชาตินักรบ ถีบสกัดเอาไว้สตางค์ แข้งซ้ายแข้งขวามา ก็หาแล้วล็อกไว้ตี ยังทำอะไรกันไม่ได้กรรมการบอกแยกออกมาสู้กันกลางเวทีใหม่ ชาตินรกโอ้โหโดนสตางค์ถีบสกัดกระเด็นออกมา โดนแข้งขวา ก็หาแล้วตอนนี้ยังไม่โดน แข้งขวา ตั้งทีเอาไว้ หมดยกที่สอง มวย5 ยกนะครับ <laughs> ตอนนี้เดินทางมาถึงยกที่3แล้ว นะครับเป็นถึงครึ่งทาง นะ ทางด้าน มุมแดงก็จะเป็นชาตินักรบ ว.วัฒนะนะครับ ไปเลี้ยงลงครับต่อไปเป็นยกที่3ต่อไปครับเป็นยกที่3ครับ ชาตินักรบแดงสตังน้ำเงินครับ เอาโหแข้งขวาของสตัง เอา ชาตินักรบเดินเข้าหาแล้วออกแข้งขวา หยิบสกัดเอาไว้สตัง ออกแข้งซ้ายแข้งขวามา เอาล็อกเอาไว้ตีสตังตีเข้าขวาตีเข้าซ้าย เข้าซ้ายที เข้าซ้ายที โอ้โห เริ่มแล้วตอนนี้ ยกสามแล้วเริ่มออกอาวุธเริ่มหนักแล้วเอาโหสตังออกแข้งซ้าย ขวาทีซ้ายทีโอ้ ล้มลุกคลุกคลาน เอาไงลุกขึ้นมาล่อกันต่อชาตินักรบเดินเข้าหา โดนเข่าซ้ายของสตังกันเอาไว้ต่อยซ้ายทีหนึ่ง เอาเล่นเข้าไปตอนนี้ โดนเข่าขวาค้ำยันเอาไว้คาเอาไว้ ซ้ายเข่าขวา อีกมุม กรรมการแยกออกไป เดินเข้าหาแล้วชาตินักรบ ออกแข้งขวาซ้ายทีขวาทีมา แลกแข่งกัน ตอนนี้ที่ตีแล้ว ตีเข้าซ้ายชาตินักรบ สตางค์ก็ตีเข้าขวา ตีไว้สตางค์มาชาตินักรบ ตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้าย ตีเข้าซ้าย ตีเข้าซ้ายทีหนึ่งโอ้โห หมดยกที่สามครับ อ้าว ครับระฆังเตือนแล้วครับพี่เลี้ยงลงครับต่อไปเป็นยกที่สี่ ทางด้านมุมแดงครับชาตินักรบนะครับ ว.วัฒนะนะครับ ทางด้านน้ำเงินก็ เป็นสตางค์ นะครับศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับ เอาละครับยกที่สี่ มาถึงค่อนมาปลายทางแล้ว ชาตินักรบไล่แล้วตอนนี้ เอาแล้วมาดู เอาแล้วออกแข้งซ้ายแข้งขวาหลุดมา ออกแข้งซ้ายสตัง ซ้ายที่โอ้ เสียหลักล้มลงไป แต่รถเดินก็หาสตังออกแข้งขวา ตีเข้าขวาชาตินักรบ เอาแล้วกันเอาไว้ โอ้โห ขวาสูงซ้ายสูงครับตรงนี้ กรรมการแยกออกมา หัวลอดเชือกออกไป ปิดบังเอาไว้ ยังไม่เข้า โอ้โหเข้าซ้ายดอกนี้ ของชาตินักรบ เข้าขวาอีกทีหนึ่ง โอ้โห แข้งขวา เอาแรกคนละที ขวาคนละทีตีเข้าไป จับศอก ตีเข้าซ้าย โอ้โหดอกนี้ นะครับ เอาได้เต็มๆนะดอกนี้ นักรบ โดนถีบสกัด เอาละโดนแข้งขวาของ สตางค์ ยกแข้ง โอ้โห เอาหมดยกที่สี่ครับ มาดูครับต่อไปเป็นยกสุดท้ายนะครับ เอาละครับระฆังเตือนแล้วครับพี่เลี้ยงลงต่อไปเป็นยกสุดท้าย มุมแดงครับชาตินักรบ ว.วัฒนะนะครับ มุมน้ำเงินก็เป็นสตางค์นะครับ ศิษย์หลวงพี่น้ำฝน
ยกที่ 5 ยกสุดท้าย
เอาละครับ ยกที่ 5 ยกสุดท้าย ไล่แล้วตอนนี้ โอ้โห ถีบซ้ายสูง เอาละครับ มาดู ยกสุดท้ายแล้วตอนนี้ โอ้โห ซ้ายได้สวยครับลูกนี้ เดินเข้าหา ยังไม่ถึง ยังไม่เข้า มาแล้วคนละที ซ้ายกับขวา ตังก็ยังไม่ถึง
ครับ ช่วงยกที่ 5 ยกสุดท้ายนะครับ จบยกสุดท้ายครับ รอลุ้นที่ผลคะแนนนะครับ
ขอขอบคุณคุณครูธีรศักดิ์ ปีนาโตนะครับ ที่มาร่วมบรรยาย และวันนี้ท่านก็ว่าหลานนอนหลับแล้ว ขอกลับบ้านเด้อ เอ้า เดินทางปลอดภัยเลยครับเด้อ คุณครูธีรศักดิ์ ปีนาโตครับ ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัย